วันนี้อยู่กับเนเน่นะทุกคนเห็นด้านหลังเนเน่ไหมคะวันนี้เราจะปล่อยรถกันถึงห้าคันนะมีรถให้เลือกหลายรุ่นหลายคันเลยบอกแล้วว่าออกรถกับสมชายนะได้รถไวอนุมัติไว เห็น Toyota Fortuner คันนั้นไหมลูกค้าเพิ่งมาดูรถเมื่อวานนะเพิ่งมาดูรถเมื่อวานเซ็นไฟแนนซ์เมื่อวานวันนี้อนุมัติแล้วรับรถเลยรถปะรถมากแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งคันนะคะสิบเอ็ดโมงเราเจอกันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงว่าคันนั้นคือรถอะไรมาไล่กันคันแรกค่ะ Toyota Fortuner รถเจ็ดที่นั่งนะคะใครหารถครอบครัวคันนี้ได้เลย คันต่อมานะคะ Honda City Honda City นี่ปล่อยกันถึงสองคันสองสีเลยนะมีทั้งสีเทาและสีดำนะคะออกพร้อมกันวันเดียวกันลูกค้ามาดูรถวันเดียวกันเช่นกันค่ะ ตรงกลางอันนี้สำหรับลูกค้างบน้อยๆนะงบน้อยๆนะ Toyota Soluna นี่มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นหลายคันเลยเพราะฉะนั้นใครกำลังหารถอยู่โทรมาหาเน่ๆเลย คันต่อไปค่ะคันนี้นะ Mazda บี ที ห้าสิบ นี่ใครหารถกระบะราคาเบาๆนะ คันนี้ได้เลยเห็นไหมว่ารถเน่ๆมีแต่คันสวยๆออกง่ายอนุมัติไวจริงๆนะคะออกง่ายอนุมัติไวจริงๆตรงคอนเซปต์ร้านเลยเห็นไหม ใครนึกถึงรถนะคะนึกถึงรถบ้านรถมือสองสวยๆสภาพดีๆแบบนี้ต้องนึกถึงเน่ๆค่ะสมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายนะจ๊ะอยากได้รีบโทรเข้ามาสวัสดีจ้า
ชื่อมุจลินโคศิดาค่ะ
ชื่อบุญประการนะคะมาจากตาพยาค่ะ
ชื่อสำราญครับ
มาแต่ใส่
มาแต่วัฒนาครับบ้านน้องหมู
ชื่ออะไรจ๊ะ
เอ่อบรรพตครับ
มาจากที่ไหน
มาจากสระแก้ว
เห็นรถคันนี้ผ่านช่องทางไหนจ๊ะ
ไลฟ์สดครับ
ทางเพจ Facebook ค่ะ
ก็มีคนแนะนำมาครับ
แนะนำมาว่าจังไหนเนาะ
ว่าที่นี่ รถดี แล้วก็ไม่ดีไม่เอามาขายครับ
ก็อยากแนะนำให้มาที่ร้านนี้ค่ะก็รถคุณภาพดีค่ะ รถสวยค่ะ
บริการดีค่ะบริการดีพนักงานที่นี่บริการดีมากเลยค่ะ ก็มีคนแนะนำทางบ้านแนะนำมาให้มาออกที่นี่ค่ะ
เลี้ยงควายอยู่สิบกว่าตัวออกคนเดียวมันบ่นี่
ออกเองครับออกคนเดียวครับ
ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่
สิบเก้าครับ
อายุสิบเก้าเนาะออกคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ขอพ่อเซ็นด้วยแค่นั้นเนาะออกง่ายไหม
ออกง่ายครับ
ค่ะถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่นี่นะคะ สมชายค่ะ
ผู้ใดอยากได้รถรถดีมีคุณภาพมาสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะครับ รถ สภาพเยี่ยมครับ
ใครที่อยากออกรถ ดีๆนะครับก็มาที่นี่ครับไม่ดีที่นี่ไม่ขายครับ
สมชายสุดยอดค่ะ
สมชายสุดยอดครับ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดค่ะ ยังไงโป้ย
บริการดีรถสวย
ในครอบครัวคันที่สองนะคะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจากมาจากกบินทร์บุรีค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ